สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้คุณอยู่กับผมในช่อง BurstBlood นะครับ วันนี้ท่านเราก็กลับมากับเกมที่เรียกว่า Grow อีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้เคยทำคลิปเกม วาย แปด มานะครับ ก็จะมีเกมหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเกม Grow Island นะครับ ก็หลังจากที่ลงคลิปนั้นไปก็กระแสค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วผมก็ได้ไปดู story ของรุ่นน้องคนหนึ่ง แล้วก็เจอว่าเอ้ย มันมีเว็บที่แบบว่ามีเกม Grow เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ Grow Island Grow อาร์ พี จี Grow View Valley อะไรเงี้ยมีเต็มไปหมดเลย Grow Cube มีเยอะมาก ผมก็เลยแบบ เอ้ย น่าสนใจงั้นเดี๋ยวเราเอามาทำคลิปกันดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะมีเป็นซีรีส์เลยนะครับของ Grow ท่านจะเล่นไปให้ครบทุกเกมเลย โดยวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเป็น Grow Valley ก่อนนะครับ ก็คือเป็นหมู่บ้านแห่งการเจริญเติบโตนั่นเอง โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปเล่นพร้อมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับมาถึงก็เรียกว่าเพลงค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันดีครับ เพลงแนวนี้ทั้งนั้นเลยนะสำหรับเกมเจ้าเกม Grow เนี่ยฮะเราก็เล่นเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมสามารถจะปรับภาพให้มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมเนี่ย โอเคบั๊กผมแก้ให้ไงก็ไม่หายแล้วก็จากที่ผมเคยเล่นอันนี้จะเป็นรูปหัวใจนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปเหมือนหลอดยา ก็น่าจะเป็นสารเคมีแล้วกัน เอางี้แล้วกันฮะ ก็อย่างแรกนะเดี๋ยวเราจะสร้างคนงานกันก่อนแล้วกัน อ่า เอาคนงานออกมาครับ นี่มาเป็นคนงานครับ ก็สร้างสะพานครับ แล้วก็แล้วก็ตกแต่งแม่น้ำนะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนไปสร้างเขื่อนด้วย เฮ้ย สุดยอดมากฮะ เฮ้ย น่ารัก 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 โอเค สร้างแล้วยังไงมีน้ำมา น้ำไหล <laughs> เรียกว่าคนเดียวนี่คุ้มมากฮะ เอ้ย กระโดดกลับมาแล้ว ต่อมาก็จะเอาอะไรดี ผมจะเอาเป็นสารเคมีแล้วกัน อันนี้จะเป็นสารเคมีฮะ เออ แต่มันบั๊กนะครับ ผมก็แก้ไม่ได้สักที โอเค ต่อมาเอาเป็นอะไรดีฮะ เป็นอันนี้ไหม ลองดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ แสดงว่าเราผิดแล้วแหละ <laughs> ไม่น่าจะเป็นอันนี้ ต่อไปถ้าเราลองเป็นวิทยาศาสตร์ดูนะ เป็นหัวใจ หัวใจชีวิต อ๋อ เป็นเหมือนโรงพยาบาลฮะ เอ้ย มีอะไรเกิดขึ้นมาเพิ่มฮะ อันนี้ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวเราลองใช้เป็นเฟืองดูบ้างแล้วกันฮะ เออ สร้างรถขึ้นมาครับ แต่ก็ <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยฮะ แสดงว่าเราน่าจะเดินทางมาผิดเส้นทางกันแล้วนะฮะ โอเค เหลืออีกแค่สองอย่างนะครับ เราทำแล้วไม่มีการเจริญเติบโตเลย งั้นลองสร้างอันนี้ดูฮะ ยังไง โทรเรียก ตึ๊ดตึ๊ด เอ้ย วิกกี้ <laughs> เสียงน่ารักมาก แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ก็เรียกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอ้ย ฟ้ามาครับฟ้ามา โทรเรียกคนงานครับ โทรเรียกเหลืองมาฮะ คาถายักเงาพันล่าง เรียบร้อยฮะ ตอนนี้สร้างเป็น พื้นฮะ แล้วก็ปูเป็น เอ่อ มีรางรถไฟ เออ แล้วสุดท้ายฮะ กดไป ดีไซน์ ก็เป็นนักออกแบบ อืม โดยกลับไปคิดฮะ <laughs> ฟังเสียงพื้นแล้วกลับไปคิด แล้วก็จบหรือเปล่า จบหรือเปล่า แอบยังมีอยู่ฮะ สร้างคลื่นส่งสัญญาณฮะ ตอนนี้ใช้เป็นคอมแล้วนะฮะ จากมือถือ ส่งเมลถึงทุกคนฮะ แล้วจบ โอเค อันนี้คือเราเดินผิดเส้นทางครับ ก็เดี๋ยวเราลองเล่นกันใหม่แล้วกันฮะ อ่ะ มาอย่างแรกผมว่าคนคนงานนี่แหละถูกต้องแล้ว เอามาก่อนฮะ มัฟเข้าไปฮะ สิ่งต่อไปที่ผมจะสร้างคิดว่าน่าจะเป็น อืม อะไรดีฮะ เอาเป็นนักนักดีไซน์แล้วกัน โอเค โดดขึ้นไปบนหน้าผาฮะ แล้วก็ส่อง ก่อนที่จะกระโดดเข้ามาฮะ แล้วก็กลับไปคิดงานครับ เหมือนไปทำการบ้าน แล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ หลังจากนั้นเราเอาอะไรดี ไอ้ขึ้นสัญญาณเนี่ยไว้ก่อนนะ อันนี้ผมว่า คืออะไรลืมแล้ว เดี๋ยวลองกดดูฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> คิดแล้วปวดหัว คิดแล้วปวดหัว คิดอะไรไม่ได้ออกฮะ แสดงว่าเราต้องมีอะไรไปช่วยเขาหน่อย อย่างอันนี้แล้วกันลองดู ก็สร้างรถขึ้นมา รถไหลฮะ รถ รถผมว่าน่าจะต้องมาหลังๆเลยนะ เอ้ย คิดได้แล้ว คิดได้แล้ว คิดไฟลุกแล้ว ได้ไหม <laughs> กระโดดออกมาแล้วฮะ เขียนป้ายครับ แล้วกลับเข้าไป อืม ก็จะเหลืออันนี้ฮะ เดี๋ยวลองดู เป็น เหมือนแลบแล้วกัน น่าจะเป็นแลบอารมณ์ประมาณนั้น อ่า นี่ คนงานมาแล้ว ไหลเงาพันล่างครับ จากคนงานแล้วก็นักดีไซน์ ตอนนี้เทปูนลงไปครับ อีมีอุโมงค์กลายเป็นพื้นคอนกรีตครับ รถวิ่งได้แล้ว ก็จะเหลือ อะไร อะไร ซูมไปที่ดินทำไม อ๋อ คิดอะไรได้ฮะ กลับเข้าไปอีกแล้ว โอเค ทำการบ้านกันอย่างหนักฮะ ต่อไปเราใช้อันนี้แล้วกัน อ่า สร้างโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ มีอะไรเกิดขึ้นไหม อ่า มาดูป้าย แล้วแยกเงาพันล่าง เฮ้ย เฮ้ย ดูดี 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 นี่คือความสามารถในการออกแบบใช่ไหม เราดูการออกแบบแล้วก็มาทำครับ เราต้องมีความรู้ไง เออ ตอนนี้มีอุโมงค์ มีภูเขาอะไรเต็มไปหมดแล้วครับ มีรั้วด้วย สุดยอด <laughs> ทำงานจนหลับไปแล้วฮะ อ่า ยังไงต่อดีเหลืออันสุดท้าย เฮ้ย มีอะไรเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้มองไม่เห็นเหมือนกัน ใต้ดิน ใต้ดินยังไงฮะ มีอะไรไหม ไม่มีซูมไปเฉยๆเลย <laughs> โอเค อันสุดท้ายแล้วกัน ออกมาแล้วสร้างเสาสัญญาณครับ ฮัลโหล โทรเรียกเหมือนเดิมครับ งานงานนี้มีใครออกมาไหม ไม่มี <laughs> เอาคนงานมาอีกรอบนึงครับ แยกร่างอีกแล้วฮะ ขุดดินครับครั้งนี้ เอ้ย ดูดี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  จะเป็นอะไรฮะ เฮ้ย เป็นเหมือนทางใต้ดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเหรอ อ๋อ เป็นน้ำ เฮ้ย สวยสวยสวยดูดีฮะ คิดจนไฟลุกอีกแล้วดูซิว่าเขาคิดอะไรได้ฮะ นักดีไซน์ ผมว่าความจริงนักดีไซน์ควรจะมาตั้งแต่แรกเลยป่ะ รู้สึกว่าพอมีนักดีไซน์มาแล้วทุกอย่างมันดีขึ้นมากเลย เอ้ย เฮ้ย เติบโต เติบโตฮะ ยังไม่ได้ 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 เดี๋ยวเราเอาใหม่ เราจะเอาเป็นนักดีไซน์ออกมาก่อนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตามด้วยคนงานเหมือนเดิม เฮ้ย โอเคนะ มันเหมือนเป็นนักออกแบบครับ เหมือนเป็นวิศวกร อ่า ครั้งนี้เราขุดต่อเหมือนเดิมครับ โอเค ตอนนี้ดูดีสวยงามมากครับ แล้วพี่ฟ้าของเราขึ้นไปตั้ง เอ้ย กันหันลมฮะ ยังไงต่อ พี่เขียว หลังจากที่เขาไม่ได้ทำอะไรมานานครับ ตอนนี้เขาสำรวจเจอตุ่นฮะ เอาไปคิดคำนวณต่อ แล้วยังไง เก็บไปแล้ว เก็บไปให้ฝ่ายวิศวกรครับ เหลืออันเดียว กดเข้าไปฮะ โทรเรียกทุกคนมาแล้วจังหวะนี้ ออกมาสามคนครับ เราน่าจะมาสร้างโรงพยาบาลกันแน่เลย ใช่ไหม เอ้ย เป็นโรงพยาบาลใหญ่เลยครับ มีที่สำหรับ <laughs> โดดจากดาดฟ้าเลยเหรอ เอาละฮะ ตอนนี้คิดคำนวณได้แล้ว สำหรับนักออกแบบของเราครับ มาดูกันว่าเขาจะทำอะไรครับครั้งนี้ โดดไปน่าจะเป็นชี้ลงใต้ดินเหมือนเดิมไหม อ่า ใช่ อ่า วิศวกรทำอะไรไหม ไม่ทำครับ แต่พี่ฟ้าของเราครับมาสร้างอะไรเพิ่มแล้ว อุ้ยสร้างเยอะมากไม่รู้คืออะไร มันส่งกลิ่นด้วย <laughs> ส่งกลิ่นหรือส่งสัญญาณ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นในน้ำ มีแมงปอครับ เอาไปสำรวจ วิเคราะห์ครับ พี่เขียววิเคราะห์ได้ ส่งต่อให้พี่ฟ้าอีกแล้ว ตอนนี้มีสัตว์อยู่สองตัวครับที่อยู่ในคลัง ทำอะไรเรียกคนอื่นมาครับ เรียกนักดีไซน์ออกมาอีกแล้ว แล้วนักดีไซน์ทำยังไง <laughs> นั่งคุยกัน นั่งเล่น เอาผลงานมาเคลียร์กันมาคุยกันนะ เฮ้ย แล้วก็สร้างเป็นหุ่นยนต์ เฮ้ย มันเหมือนเพนกวินมากกว่านะเนี่ย แล้วจบเหรอ อ๋อ เราเหลืออีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้สร้างครับ แลบ อ่า ลองสร้างแลบดู อ่า สร้างแลบแล้วยังไง คิดโทรครับ เฮ้ย อันนี้เรามาถูกทางแล้วเนี่ย อ่า พี่เหลืองของเราเขาคนงานมาแล้ว อืม ผลิต เฮ้ย ดูดีครับ ดูดี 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 พี่เหลืองออกไปอีกรอบหนึ่งครับ เรียกว่าใช้งานทำงานกันคุ้มมากครับ อ่า เอาหุ่นยนต์นี้น่าจะขุดลงใต้ดินหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่ฮะ ขุดไปแล้วครับ แล้วยังไงต่อ อุ้ยมีคนมามุงดูโดด โดดลงไปกันหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย ลงไปใต้ดินแล้วครับ ตอนนี้ ทุกคนมาสร้างอารยธรรมใต้ดินสุดยอดแล้วทุกคน เฮ้ย สร้างเป็นเหมือนพื้นไม้อยู่ใต้ดินฮะ เฮ้ย ดูดี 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 แล้วยังไงต่อ เฮ้ย มันมีการขี่คอขี่หลังกันด้วยเหรอ เฮ้ย ดูดีครับ ดูดีมาก พี่เหลืองกลับมาแล้วจบไหม ยังไม่มีใครออกครับ มีใครจะออกอีกไหม มีพี่ฟ้าครับออกมาอีกรอบหนึ่ง โทรเรียกใคร โทรเรียกเหลืองมาอีกแล้ว <laughs> เหลืองบอก กูทำงานเหนื่อยมากนะ เรียกกูเข้าไปนี่เรียกออกมาอีกแล้ว โบกรถ <laughs> โบกรถด้วยเหรอ เอาพี่ฟ้าเรียกไปอีกสองคนครับงานนี้ระดมแรงระดมทุนกันฮะ คุยกันเรียบร้อยแล้วยังไงครับ ไปที่แลบครับ คิดค้นอะไรกัน ระหว่างพี่ฟ้ากับพี่ชมพูครับ วิเคราะห์วิจัยได้เทคโนโลยีใหม่มาฮะ พี่ฟ้ายังไม่จบเท่านั้นครับ ส่งพี่ขาวมาครับ นักออกแบบของเรา นักดีไซน์ฮะ เข้าไปข้างล่างแล้ว แล้ว <laughs> สร้างรถไฟความเร็วสูงขึ้นมาแล้ว มาก่อนประเทศไทย ประเทศไทยมีแผนตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มาสักที มีตรงไหนที่เราพลาดไปเราอาจจะต้องเอาเอาอะไรมาเร็วกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง เรามาใกล้เคียงความเป็นจริงแล้วครับ หลังจากรอบที่แล้วที่เราเติบโตกันมากเลย ครั้งนี้เราจะมาลองใหม่ครับ คิดว่าครั้งนี้เราแก้นิดนิดหน่อยหน่อยก็น่าจะได้แล้ว เราเริ่มจากวงเวียนก่อนเลยฮะ เข้าไปครับ แล้วก็ให้เขาไปทำการบ้านมาครับ ต่อจากทำการบ้านเสร็จนะฮะ เราก็จะใช้พี่เหลืองเหมือนเดิมครับออกมาทำงาน เพราะพี่เหลืองนี่ทำงานคุ้มสุดแล้ว <laughs> คุ้มมาก หลังจากพี่เหลืองทำงานเดี๋ยวเราจะส่งพวกอิเล็กทรอนิกส์ไปครับ สร้างเสาสัญญาณนะ เพราะรู้สึกว่าเสาสัญญาณนี่จะคุ้มค่ามากในการโทรเรียกใครออกมาเนี่ย อ่า ออกมาทำงานครับ ต่อมาเราก็สร้างเฟืองเลยแล้วกัน อืม เฟืองโทรเรียกใครครับครั้งนี้ เรียก พี่ขาวกับพี่น้ำเงินออกมาฮะ คุยกันเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า น่าจะใช่นะคิดว่าสร้างนั่นไง นั่นไง เอ้ย ถือว่าโอเคฮะ พี่ขาวออกมาอีกรอบครับทำเหมือนเดิม ไม่มีอะไรครับตรงนี้ อ่าพี่เหลืองมาอีกรอบหนึ่งครับ อ่านข้อมูลของพี่ขาวครับ แล้วก็จัดการขยายต่อเรียบร้อยครับ สวยงาม พี่ฟ้าออกมาอีกแล้ว ขยาย แล้วส่งเมลเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมฮะ ทุกคนมาแล้วครับตอนนี้สามคน ได้รับเมลเรียบร้อยครับสามคนนี้ อ่ะแล้วเราก็เป็นแว่นขยายมาบ้างดีกว่าฮะ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่สำรวจพวก สิ่งต่างๆนะฮะ พวกสัตว์พวกอะไรเราไปคิดคำนวณ โอเค เขาก็คำนวณได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวกันนักสำรวจอู้งานไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ พี่เหลืองเรามาต่อครับ เคลียร์สวยงามฮะ มีอะไรต่อไหมพี่ฟ้ามาแล้ว จัดการขยายต่อครับผม แล้วอ่าฟ้าอ่อนไม่ยอมครับ โทรเรียกทุกคนมาครับ เรียกนักสำรวจออกมาอีกแล้ว ว่าไงจ๊ะ โดดมาแล้วครับงานงานนี้นั่งคุยกันเล่นเล่นเหมือนเดิมครับ เอาข้อมูลมาคุยกัน อ่า แล้วก็สร้างเรียบร้อย ต่อไปเราก็มาเป็นเจ้าหนี้เหมือนเดิมฮะ อืม สร้างแลบเรียบร้อย แล้วชมพูก็จะโทรเรียกนะ เป็นไปตามที่คิดครับทุกคน พี่เหลืองมาครับงานนี้ พี่เหลืองคุยกันแล้ว สร้างเรียบร้อย อ้าวไม่เรียกใครออกมาเหรอ เอ้ยแต่พี่ขาวของเราครับนักนักดีไซน์ของเรา โดดมาตรงกลางแล้วก็ชี้ลงเหมือนเดิม โอเคอันนี้ไม่มีอะไรฮะ เรามาถูกทางเปล่า เอ้ยพี่เหลืองมาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ทำงานต่ออ่า จบไหม เอ้ย พี่น้ำเงินมาครับตอนนี้ เข้าไปเรียบร้อย ไปไหนอ่ะ เขาไปไหนครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก็ทำไมเขาไปขุดตรงนั้น ลงไปเรียบร้อยแล้วฮะ เอ้ย อ๋อ มาขุดอีกฝั่งหนึ่งเพิ่มครับตอนนี้ แล้วก็ อ๋อ เอา เหมือนเอาพลังงานไปไว้ข้างล่างแทนครับ แทนที่จะมาอยู่ข้างบน เฮ้ย สุดยอดฮะ แล้วยังไม่จบครับ คิดอะไรออก เรียกพี่เหลืองมาครับงานนี้ เกิดอะไรขึ้น พี่เหลืองออกมา <laughs> ลงหลุมไปเรียบร้อยแล้วด้วยคาถายักษ์เงาพันล่างฮะ ขุดต่อยังไม่หยุดยั้งครับตอนนี้ช่วยกันทำมาหากินมาก เออ เออ เอ้ย สร้างสระน้ำอยู่ใต้ดินอย่างหรูครับทุกคน หรูจัดจัด <laughs> เอามาอุดไว้เหมือนเดิมนะ <laughs> สุดยอดมาก เอายังไม่จบอีกเหรอ พี่ฟ้ามาฮะ เรียกเหลืองอีกแล้วเหลืองบอกกูเพิ่งเข้าไปเรียกอีกแล้วนะ <laughs> ออกมาอีกรอบหนึ่งงานนี้ ยังไงฮะ เข้าไปใช้เครื่องนั้นแทนครับบอกโอ้ยจอบไม่อยากใช้แล้วอยากจะใช้หุ่นบ้าง ลงไปแล้วหนึ่งคนแล้วก็เรียกมาเพิ่มอีกสองคนตอนนี้ไปไหนต่อไปเข้าแลบฮะ เข้าแลบก็น่าจะผลิตสิ่งเดิมขึ้นมาเป็นหิน อ่าถูกต้องฮะ เรามาถูกทางกันแล้ว ตอนนี้เติบโตยิ่งใหญ่มากครับ กลับมาอย่างรวดเร็ว โทรเรียกใครฮะ พี่ขาวมาครับมาช่วยกันออกแบบซิเราจะยังไงกันต่อดีฮะ ไปแล้วสี่คนลงข้างล่าง แล้วก็ไปสร้างรถไฟเหมือนเดิมฮะ โดยมีพี่เหลืองรออยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะฮะ แล้วกลับขึ้นมาข้างบน ซะอย่างนั้นเลยแล้วพี่เหลืองลงไปทำอะไรวะ เอาพี่เขียวครับไม่ได้เห็นนานมาก ลงมาดูแมงปอครับครั้งนี้มาดูแมงปอทัน อ่า แล้วส่งให้ฟ้าต่อเลย จบไหมจบไหม ต้นไม้โตครับตอนนี้แต่เหลืออีกอันหนึ่งที่เราใช้เป็นหัวใจนะ เป็นเหมือนโรงพยาบาลฮะ ตอนนี้หัวใจโรงพยาบาลสีชมพูบอกไม่เอาแล้วไม่ทำคนเดียวละมากันสี่คนครับ น่าจะสร้างเป็นอันใหญ่เหมือนเดิมฮะสุดยอดฮะ แล้วยังไงต่อ โดด <laughs> โดดจากดาดฟ้าโคตรชอบเลย <laughs> โอเคเฮ้ยครั้งนี้ <laughs> ไปนอนคิดอยู่ข้างบนดาดฟ้าเหมือนกันนะ คิดไม่ออกไงเราต้องเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับพี่เหลือง มาที่เดิมฮะแล้วก็เรียก <laughs> หลับ ดีไซเนอร์หลับครับรับสาย <laughs> เฮ้ย ได้ไอเดียครับ ไอเดียชิ้นใหญ่ครับไฟลุกแรงมาก <laughs> ทีนี้ชี้ขึ้นข้างบนฮะแล้วยังไงต่อ แล้ว <laughs> โดดกลับ ไปนอนตาย <laughs> นอนตุยไปเรียบร้อยแล้วครับ อ่าอีกสองคนก็เลยต้องมาทำงานแทนฮะ ดูซิเราทำอะไรกับไอเดียนี้ได้บ้างฮะ เอ้ย สวยงามครับสร้างเป็นเหมือน tower ขึ้นไปสูงมาก พี่น้ำเงินมาครับครั้งนี้โทรเรียกอีกสองคนมา ขึ้นไปที่ภูเขาแล้วยังไงต่อครับ สร้างจรวด สร้างจรวดไปแล้วครับจังหวะนี้ยิงขึ้นไป แล้ว เหมือนกับ Grow Island เลยฮะ ขึ้นไปถึงดวงจันทร์ฮะ แต่ดวงจันทร์มันดูแปลกเหลือเกิน <laughs> ส่งสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งฮะแล้วก็ชี้ลงมาที่ tower ของเราฮะ เกิดอะไรขึ้นไหม อ๋อเป็นน้ำครับเป็นเหมือนน้ำจากอวกาศ แล้วยังไงต่อ พี่ฟ้ากลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ทำสำเร็จไปแล้วยังไม่พอเดี๋ยวเราเรียกกันมาอีกฮะพี่ขาวเราฟื้นขึ้นมาแล้วนะ นั่งคุยกันเรื่องแมงปอฮะ แล้วเอ้ย สร้างรถกลายเป็นเครื่องบินแมงปอ บินไปไหน บินไปไหน บินวนเฉยๆฮะ อ่ายังไม่จบแค่นั้นครับ สีเขียวอ่อนของเรามา เจออะไร เจอกวางครับ ครั้งนี้เรามาเจอกวาง แล้วยังไง ซูมเข้าไปที่หัวใจของกวาง ส่งเมลให้ทุกคนมาเลยละกัน เอาละครับทุกคนได้เมลแล้วครับ ผมว่าครั้งนี้เราน่าจะมาถูกทางแล้วนะ ชมพูออกไปครับ มองรอบๆ สีเหลืองก็ยังคงทำงานต่อครับ สร้างสะพาน สีฟ้าก็ไปคิดคำนวณกัน ส่วนสีฟ้าอ่อน อยู่ข้างล่างแล้วคิดอะไรได้ฮะ คิดอะไรได้ไม่รู้ ส่วนสีฟ้าอ่อน ยังไง โอ้โห ทุกอย่างมัน ทุกคนมันคิด ทุกคนมันทำงานกันหมดเลยฮะ อ่า แล้วเรียกกันมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ออกมาหมดไหม ออกมา เฮ้ย หมดครับ ออกมาทุกคนเลยตอนนี้ สร้างหัวใจขึ้นไปฮะ ลอยไปไหน เหมือนส่งพลังบอลบอลกินกิ <laughs> แล้วยังไงจบเหรอ อ๋อ กลายเป็นแสงวิ้งวับ อ๋อ แล้วก็ <laughs> พี่เหลืองนี่ใช้คุ้มสุดเลยนะ เรียกว่าไปในทุกที่ของเมืองแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สภาพจะเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันจากด้านบนเลย <laughs> Congratulation มีเอเลี่ยนนะครับ ก็ดีใจกับเราด้วยนะ ดูทำท่าอยู่ข้างบนนี้ฮะ เรามาดูตรงภาคพื้นดินฮะ ภาคพื้นดินก็อย่างที่เห็นครับ ส่วนใหญ่รู้สึกว่าพี่เหลืองจะใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดเลยนะ แยกร่างไปทั่วทุกที่เลย เออ แล้วเรามาดูใต้ดินกันบ้างว่าจะเป็นยังไงฮะ โอ้ ใต้ดินนี่มีสระน้ำใต้ดินอันนี้ผมชอบมากเลยฮะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นไฟฟ้านะ คิดว่าน่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าส่งต่อมาใต้ดิน ทำให้ใต้ดินสว่างไสว แล้วก็ เออเรียกว่าใช้ชีวิตกันอยู่ใต้ดิน มีรถไฟใต้ดินฮะ แล้ว รถไฟ ไปแล้ว มีการค้าขายอยู่ใต้ดินนี้ด้วย เฮ้ย เรียกว่าเป็นอารยธรรมเลยก็ว่าได้ เฮ้ย ผมว่าดีนะ โอเคมากเลยฮะ โอเค เป็นไงบ้างครับทุกคน ชอบคลิปนี้หรือเปล่า เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ happy แล้วก็รู้สึกว่า fulfill ทุกทุกเกมเลย ทุกเกมที่เป็นเกม Grow ที่เขาสร้างขึ้นมานะ โอเคสำหรับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะเพื่อเราจะได้ดูเกมต่อๆไปนะครับ ของซีรีส์ Grow นี้เอง เดี๋ยวผมจะลงทุกอาทิตย์เลยโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ บาย